สวัสดีจ้า ยายแม็กจ้าพี่น้องจ้ามาแล้วนะคะมื้อนี้ยายแม็กจะพามา ทำแกงเผ็ดหน่อไม้ดอง <laughs> จ้าพี่น้อง ผู้ใดสิมาซอยยายแม็กนะคะเฮ็ดแกงมื้อนี้ผู้ใดสิมากินแกงใส่หน่อไม้ส้มกับยายแม็กมื้อนี้ มาเด้อจ้าตามยายแม็กมาจ้า จ้ายายแม็กจะพามาเบิ่งวัตถุดิบนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือปลาโตโตนะคะที่หมู่บ้านนี่ ยายแม็กซื้อไว้สองโตหลังจากที่ ต้ม ต้มส้ม ต้มแซ่บเป็นที่เรียบร้อย <laughs> กับหมู่บ้านเนาะนะคะอันนี้ก็จะมีพริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะแล้วก็พริกแกงป่านะคะสองอย่างร่วมกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเอาตามใจยาแม็กที่ยาแม็กชอบค่ะแล้วก็จะมีหัวกะทินะคะแล้วก็มี หางกะทินะคะพี่น้องจ๋านะคะ ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพานะคะน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็พริกขี้หนูหั่นนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนิดหน่อยเกลือน้ำปลานะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือหน่อไม้ดองของเรานะคะแล้วก็มา ตั้งแก๊สกันเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาหัวกะทิมาใส่หม้อกันเลยนะคะ จ้า ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ มืออย่าแม็กล่างเราด้วยจ้ามือจ้ามือ <laughs> ค่ะ วันนี้ผู้ใดสิมาซอยเนาะผู้ใดสิมากินน้ำเนาะค่ะมาเด้อมาเด้อจ้า หลังจากที่หม้อกำลังเดือดนะคะยายแม็กก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะพี่น้องจ้า รอให้หัวกะทิแตกมันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องมันมากค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าแกงป่าเนี่ยมันกับมันอยู่แล้วเนาะนะคะ เอาตามใจย่าแม็กนะคะ <laughs> กับความชอบของย่าแม็กนะคะพี่น้องจ๋าไม่มีสูตรนะคะ สูตรสูตรตามใจเจ้าของ <laughs> หลังจากที่หัวกะทิได้ที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า ย่าแม็กจะปรุงเครื่องเลยเด้อจ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าปรุง บ่เข้ากันนะคะจะคนบ่ได้นะคะเพราะว่าปลามันจะมุนเนาะเนื้อปลามันจะมุนจ้ะ จ้ะในระหว่างนี้ยายแม็กก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ แม่แม็กจะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็จะเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ผสมกันนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งใส่เยอะเนาะ ถ้าเกิดว่ายังบ่พอก็เติมได้นะคะ น้ำปลา ในระหว่างนี้หม้อเดือดก็ชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ รสชาติถูกใจหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกใจก็เติมใหม่ได้นะคะ จ้าหม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้าปรุงแล้วชิมแล้วอร่อยแล้วอร่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เนื้อปลากันนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปบ่ต้องคนเด้อค่ะ พี่น้องคะ อืมหวังความข้าวเนาะแต่ว่าหมู่บ้านกับข้าวอีหลีล่ะจ้าข้าวเดียวเบิดนะคะต้มปลาก็ได้เนาะนะคะ ถือว่าแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์นะคะ อ่าปลาอย่าโดดน้ำนะคะ ค่อยๆลงนะจ๊ะ <laughs> ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ รอให้เนื้อปลาสุกนะคะ คุณผู้ชม จ้าหลังจากที่หม้อเดือดแล้วนะคะ แม่ก็จะมาเติมนะคะ หางกะทินิดหน่อยนะคะ พี่น้องคะเติมให้มันเป็นน้ำเนาะนะคะ เดี๋ยวจะบ่มีน้ำแกงสดเด้นะคะ ค่ะ เติมหางกะทินิดหน่อย ในระหว่างที่เติมหางกะทินะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่ อ่านี่คือหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ส้มบ้านเฮานี่แหละจ้าแกแม็กลวกไว้แล้วค่ะ พี่น้องจ๋า ลวกไว้แล้วแล้วก็ชิมแล้วนะคะ ว่ารสชาติดีนะคะย่าแม็กก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ พี่น้อง ใส่ลงไปเลยรอให้สุกให้เดือดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชิมกันอีกทีนึงนะคะ ว่ารสชาติเป็นจังไดนะคะแล้วก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะรับประทานนะคะ วันนี้ทำหม้อใหญ่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้โอ้ขนาดว่าหม้อใหญ่เด้นะคะ บ่พอกินค่ะพี่น้องคะเพราะว่า ของแซ่บผู้ใดก็อยากกินนะจ๊ะ จ้าหลังจากที่หม้อเดือดนะคะหม้อเดือดปุ๊ดๆนะคะ ชิมแล้วก็ อร่อยอร่อยใส่พริกลงไป นะคะ ใส่พริกลงไปนะคะในระหว่างนี้ แหมย่าแม่อยากอวดจัง ปลาชิ้นโตๆอยู่ไหนเอ่ย นี่ปลาชิ้นโตๆขึ้นมาอวดหน่อยลูก นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งกลิ่นหอมยั่วยวนนะคะไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่หลายๆพื้นที่ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ใครจะแซบนะคะ ใครจะแซบกับย่านะคะมาเด้อมาเด้อ หลังจากนั้นนะคะย่าแม็กก็จะใส่ใบโหระพานะคะ กับใบมะกรูดลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ผักสลบเราจบทันทีกับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ย่าแม็กกับย่าวันใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะย่าแม็กไปแล้วจ้าจะไปกินข้าวแล้วนะคะขอให้มีความสุขร่วมกันใครที่อยากจะเข้ามากินกับย่าแม็กยินดีต้อนรับนะคะย่าแม็กไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ